สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ เราจะมาเจอกัน แล้วก็มาชวนกันทำ quest รายวันนะครับ เอาละครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยถ้ายังไม่เข้าใจระบบของ quest รายวันนะครับ แล้วก็วิธีเทคนิคทำยังไงให้มันง่ายให้มันไวนะครับผมก็ไปดูได้ที่คลิปนี้ปิ๊ง อ่าเดี๋ยวพี่ขึ้นให้อีกทีแล้วกันว่าจำนวนวัน ที่มากขึ้นนะครับผมเราก็จะได้ amber มากขึ้นด้วย และจำนวนวันที่มากขึ้นนั้น จะได้ amber เท่าไหร่ก็มาดูกันที่รูปนี้ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมพยายามบิ้วพยายามบิ้วนะครับผมถึงพี่จะรู้ว่าคลิปนี้คนจะดูไม่เยอะนะฮะก็ ก็เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งที่ที่พี่ได้เยอะอะน้องจะอยากทำตามพี่อย่างแน่นอนนะฮะอ่า แล้วก็พี่ได้ทำการส่องไปส่องบ้างแล้วนะครับ ว่า quest สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม ซึ่งเริ่มวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้ จนถึงวันอาทิตย์หน้านะครับ วันที่เจ็ดเอ้ยไม่ใช่กรกฎาคมเดี๋ยวสิงหาคมเออขออภัย แล้วพี่ก็เตรียมตัวพร้อมกว่าครั้งที่แล้วเออเมื่อเรารู้ล่วงหน้าไงอย่างเช่นพอเราไปตกปลาปุ๊บตรงนู้น quest ต่อไปจะให้เราไป ถ่ายรูปลิงน้อยเออพี่ก็เอาลิงน้อยไปด้วยเลยไง มันจะได้ง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับผมเอาละนี่พี่ได้เตรียมใส่ในตัวน้องยูยูแล้วนะครับแล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง หากน้องสมัครเป็นไพมอแพทนะครับน้องก็จะได้รับ amber จาก quest รายวันมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอออย่างเช่นวันนี้ใช่ไหมพี่ได้เจ็ดอ่ะน้องก็น่าจะได้ประมาณสิบหรือสิบเอ็ดนะครับเออมันก็ได้มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เอาละมาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนที่กันเลยนะ quest วันแรกคืออะไรมาดูกันครับ เอาละ อ๋อเขาให้แชร์รูปม้าครับงั้นเราไปกันเลยแล้ววันนี้เพื่อความตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ พี่จะไปกับน้องยูยูนี่น้องยูยูตัวนี้นะครับ บางคนไม่รู้เว้ยไม่ใช่ยูยูธรรมดานะฮะ ยูยูตัวนี้ เคย เตะกีก้าสลบมาแล้วนะครับอืมเอาคุณว่าดูคลิปนี้แล้วกันปิ้งเป็นไงขายของตลอดห้องนี้ <laughs> เออจับกีก้ามาแล้วนะครับทำเป็นเล่นไปเตะกีก้าหลับมาแล้วเอออย่าอย่ามาดูถูกกันนะอย่ามาดูถูกกันนะเนี่ยตรงนี้ต้องเจอม้าแล้วอุ้ยอย่าหักหน้าข้าสิ หมาอยู่ไหนออกมา เอ้ยหมาอยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียงเสียงม้าที่ไหนวะอ๋อ เสียงม้าเราเอง <laughs> ใช่ไหมเสียงม้าเราเองปะไม่ใช่ดิ เสียงหนูเหรอยูยู ถ้ามากับนกมันก็จะหาง่ายของนี้ปะ เออมากับยูนิคอร์นไงกะว่าแบบน้องอยากเห็นยูนิคอร์นนะครับก็เลยแบบขี่ยูนิคอร์นมาก็ได้วะ เผื่อน้องจะแบบอิจฉาไงเห็นแล้วอุ้ยมียูนิคอร์นด้วย เออมีแล้วยูนิคอร์นไม่ธรรมดานะครับผมยูนิคอร์นตัวนี้เก่งมากนะครับเป็นลูกยูนิคอร์นนะยูนิคอร์นที่ถูกผสมพันธุ์แล้วนะครับ อย่าเฮ้ยเอ้าเอ้าห้าวเดี๋ยวต้องโชว์แล้วงี้ เอามาเลยมาเลยโอ้โหตบเอาตบเอาอุ้ยอุ้ยตบแรงตบแรงดีดไปดิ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  ดีดมันไม่โดนด้วยดีดมันไม่โดนด้วย <laughs> เฮ้ยลูกอย่าไปยอมมัน อย่าไปยอมมัน ดีดไปดีดไปดีดไปดิดีดไปดิดีดไปดิดีดไปวิ่งเลเวลสามร้อยสี่สิบห้าโคตรเยอะโคตรเยอะ มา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 ดีดไปดีดไปให้หลบหลับไปดิหลับไปดิไม่หลับอายเขาอีอีนี่หลับไปหลับไปหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วมันมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วตัวตัวตัวเหลืองแล้วตัวเหลืองแล้ว หลับไปดิเฮ้ย หลับหลับหลับอยู่นี่หลับไปหลับไปหลับไป หลับไปหลับไปหลับไปดิหลับไป จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน หนีแล้วเหรอใครต้องให้หลับเฮ้ยไปดิลูกจะติดติดอะไรวะ จะไม่น่าหมดเหรอ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่หลับไม่ได้อายเขาครับผมต้องให้หลับต้องให้หลับติดบั๊กไปดิ มามาลูกโดดไปดิลูกโดดไป เฮ้ยไม่ได้หรอกคุยไปแล้วคุยแล้วมันต้องหลับหลับหลับตัวอะไรมาตีวะโอเคฮะเป็นไงนี่ นี่ เลี้ยวสามร้อยสี่สิบห้านะครับ กลัวเขาไม่เชื่อ เหนื่อยเลย เป็นไงฮะหลับเรียบร้อยนะครับผมนี่บอกแล้ว ใช้ม้าธรรมดาก็ได้นะครับเวลาที่ม้าธรรมดามันมาใน dungeon อะเลเวลมันจะสูงเออเป็นม้าแสงแบบนี้เอามาผสมพันธุ์นะครับสามารถใช้จับสัตว์ดีได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่มาทำอะไรเนี่ย นี่พี่มาหาม้าไม่ใช่เหรอ แล้วยังไม่เจอม้าเลย เฮ้ยแถวนี้มันต้องมีม้าไม่ใช่เหรอ โอเคเดี๋ยวพี่วิ่งหาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเจอเขากลับมาเจอกันอัลฟาคาโน่เหรอ อุ้ยอัลฟาคาโน่น่ากลัวที่สุดเลย เอาละต้องจัดแล้วเว้ย มาขนาดนี้แล้ว เอาไป มึงเจอปืนกูจิ้ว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  จิ้ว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  ไม่โดนมาเลยอะไปไหนวะ มาจิ้ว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 เป็นไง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 เล่นกลับไปดิเล่นกลับไปดิเล่นกลับไปดิ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วจิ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 ้ว เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับปืนเทคนะครับผม ม้าอยู่ไหน อัลฟาคาโน่เจอนะครับเดี๋ยวตอนที่จะให้ฆ่า alpha raptor ดูดิมันจะเจอไหม น้องเจอแล้ว คือน้องรู้ไหมว่าพี่หามาห้าสิบแปดนาที สิบเอ็ดวินาทีนะครับ มาเจออยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย แถวเขากริฟฟินนะครับด้านบนเนี่ยด้านขวาเนี่ย เหนื่อยมากแบบว่าหัวร้อนแล้วเนี่ยเอาจริงๆ พี่จะไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จพี่กินข้าวก็ค่อยมาอัดใหม่นะ นะครับไปมันจะหนีไปไหนวะ เอออยู่บนหลังมันสัตว์ถ่ายรูปไม่ได้นี่ว่าทันป่าวะเนี่ย อืม กว่าจะเจอแบบหัวร้อนว่ะ เอาเฮ้ยลูกกูไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยพี่ออกเกมเข้าใหม่แล้วลืมเอา น้องมิโซะเข้ามาแน่เลยเนี่ย ลืมไปตรงไหนวะเนี่ย request มาก็ได้ไม่เป็นไร จะไปไหนเฮ้ย ขอถ่ายรูปหน่อยเฮ้ย จะเตะให้สลบเดี๋ยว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  แม่งกว่าจะหาเจอกระโดดลงปุ๊บปุ๊บเอามา ไหน วู้ ชั่วโมงหนึ่งพอดีอะน้อง quest เนี้ย คือเอาตรงๆเลย ล้มหากันตรงนี้จะได้ไม่ต้องวิ่งวนไปวนมาตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งในจุดเกิดแล้วมั้งไม่คุยโม้แล้วตอนแรกคุยว่าจุดเกิดอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ไม่เจอ โอ้ วิ่งไปเสาเขียวนอนไปคืนนึงเออใช้เวลาหาสองวันน่ะในเกมอะเอาง่ายๆอะ โอเคครับผมเขาขึ้นมาแบบนี้เราก็ออกเนาะ มาได้แล้วครับผม วันแรกวันที่สิบห้านะครับเจ็ด Ember เนาะโอเคครับเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวแป๊บหนึ่งแฟนพี่รอนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำใหม่เนาะวันที่สองวันถัดไปนะครับ โอ้คลิปทำยากมาต่อกันวันที่สองนะครับหลังจากกินข้าวมาแล้วนะฮะเออ
เอาละครับผมมาก
อ่ะมา วันที่สองสิงหาคมนะครับ quest จะเป็นอะไรมาดูกันเลย แทมแทม ทำอะไรวะ ฮะ อ๋อ มองทันพอดีก็คือให้เก็บเกี่ยวตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย Woolly Rhino Horn นะครับ ก็คือ นอแรดเออห้าอันนะ quest นี้นะครับเนี่ยพอเรามีไว้แล้วเก็บไว้ในตัวแล้วนะครับมันก็จะง่ายแบบนี้เลยนะนี่ขนาดเก็บไว้ในตัวสัตว์ละยังได้เลยอ่ะเห็นปะ เออ quest นี้ก็ถือว่าพี่ใช้เวลาทำไปทั้งหมด ห้าวินาทีนะครับ quest เมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยอ่ะพอดีเป๊ะเลยนะครับ เอาล่ะเปลี่ยนวันที่ quest ถัดไปจะเป็นอะไรวันที่สามสิงหาคมมา เออ มันจะยากอีก quest หา raptor ว่าฆ่า raptor ใครดูนะพี่จะใช้เวลาหานานแค่ไหนก็มาดูกัน อ่าวันต่อมาครับผมเป็นอะไร นี่ไง ให้ tame น้องมีโซปีเดอร์คัตนะครับก็คือลิงน้อยอ่ะพี่ไปลืมไปตรงไหนไม่รู้อ่ะพี่ออกเกมแล้วเข้าใหม่ไง แล้วเขาก็จะล่วงจากบ่าเราใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร request มาได้ครับ อ่ะ request มาเลย quest นี้พี่ก็น่าใช้เวลาไปประมาณหนึ่งนาทีครึ่งแล้วกันเออก็ถือว่า
แทมแทม
มาแล้วมาแล้วไปถ่ายรูปก่อนแล้วกันไหนอ่ะ อ่าอยู่นี่ฮะ มองปุ๊บสำเร็จ quest แทงได้อีกแล้วฮะ วันที่สิบเจ็ดนะครับ เอาน้องมาบนบ่ามา ก็สรุปว่าสามวันสาม quest นะครับพี่ได้มายี่สิบเอ็ด amber ถ้าหารเวลานะหารเวลาพี่ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ห้านาทีเท่ากับว่าวันละ ยี่สิบกว่านาทีเนาะเออก็ถือว่าไม่เยอะนะถ้าถึงตรงนี้แล้วนะครับ มาอะไรนะมากอแกะกอแกะเนี่ยเฮ้ยที่ตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวฟันเลย เอาเปลี่ยนเวลาอีกครับผม วันถัดมา วันที่สี่นะครับสิงหาคม เออเป็นไงเวลาง่ายมันก็ง่ายนะเวลายากมันก็ยาก คือพี่แนะนำแบบเนี้ย ถ้าเราแบบว่าไม่ใช่คนที่กดไฮเซฟบ่อยๆนะครับ เจอ Oviraptor เจอม้าแบบเนี้ย เอานกอาเจนทวิตนะครับหรือนกยักษ์ก็ได้นกอะไรที่มันคีบได้อะคีบมาไว้แถวบ้านเลยแล้วก็ทำกรงไว้เออรั้วล้อมไว้นะครับมันจะได้ไม่ไปไหนไงเวลามี quest ปุ๊บจะได้ถ่ายรูปได้นะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าเราล้อมไว้แบบนั้น มันก็มีโอกาสหายนะครับในออฟไลน์อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดไฮเซฟโดยที่เขาไม่ได้อยู่ในระยะสายตาเราอ่ะเขาก็หายเหมือนกันนะฮะ อ่ะโอเค quest วันถัดมาคืออะไร ทำอะไรอ่ะ อ๋อให้เราเลี้ยงลูกโดโด้อ่ะตรงนี้เลยแล้วกัน พี่เตรียมทุกอย่างมาแล้วนะครับ <laughs> จะไม่ต้องบินไปบินมาไงพี่ลองไปส่อง quest แล้วนะครับว่ามันให้ทำอะไร อ่ะมากองไฟมา ไม้มา อ่าวางกองไฟกันดีฝ่า ปึ๊บ ไม่เกินสี่กองแน่นอน มา โอเคครับผมใส่เชื้อไฟไป ใส่ไม้จุดไฟ ไม้จุดไฟ จุดไฟ จุดไฟเอาละ แล้วเราก็ drop ไข่โดโด้ไปเลยนี่ก็คือทำการผสมพันธุ์ไว้แล้วไงแล้วมาใส่ไว้ในตู้เย็นก็ได้ใส่ไว้ในรางอาหารสัตว์ก็ได้นะครับหรือใส่ไว้ในตัวสัตว์ก็ได้มันจะช่วยยืดอายุการเน่าเสียนะครับ อืมมาทีนี้ก็รอครับดูได้กี่นาที สี่นาทีมั้งเออห้านาทีประมาณนั้นนะน้อง โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะยืนรอไปเนาะเอาละได้แล้วได้แล้วได้แล้วสามสองหนึ่งมาเร็ว เร็วลูกเร็วตื่นมาโพโอเคกดเคมปาบผมได้ quest ครับ มาเจ็ด amber นี่วันที่สิบแปดเรียบร้อยครับ อันนี้ก็มายั่วจังเลยเนี่ยกว่าจะหาเจอดิเดี๋ยวจะฟันเลยไว้พรุ่งนี้เนี่ย เอาละเดี๋ยวดับไฟก่อนแสงมันจ้าเกินไป ดับไฟเถอะเฮ้ย อันนี้ขวางว่ะ อ่าโอเคครับผมปล่อยไปงั้นแหละดับไม่ได้ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนวันที่กันนะฮะ มาดูว่าวันถัดไปเป็นอะไร ต่อไปเป็นวันที่ห้าสิงหาคมนะครับ ห้าสิงหาคมเป็นอะไรพี่ว่าต้องเป็นตกปลาว่ะ นั่นไงจริงด้วยนี่ไงมาแล้วครับ ตกปลาที่นู่นเลยอะน้อง ตรงถ้ำสกายลอดอะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงถ้ำสกายลอดเลยพี่ว่าพี่ request คุณสำรวจมาดีกว่า ไปกับน้องยูนิคอร์นแบบว่าก็อยากไปนะแต่เหนื่อยแล้วอะคลิปนี้นานแล้วตรงนี้เลยเหรอ อ๋อตรงนี้เลยเหรอเนี่ย คือตรงนี้มันไม่มีปลาให้เลยอะน้องมันเป็นจุดที่แบบ ตกปลายากมากอะเอาแล้วก็อี้วางไหนได้วะเนี่ย หรือเหมือนเลือดจะลดนะเนี่ยอุ้ยเลือดลดว่ะ มันหนาวเกินหรือเปล่า จริงด้วยเลือดลดนะครับ อุ้ยเลือดลดรัวๆเลย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยกินอะไรเพิ่มเลือดได้วะเฮ้ยเราขาไปนี่ได้นี่ว่ะ ต้องขับกองไฟว่ะ ของพอครับป่ะวะ น่าจะพอนะ เอามาดิเอามาดิ เฮ้ยไม่คาดคิดเลยว่าเลือดจะลดนะครับ พี่มากับชุดเทคไง ไม่ได้ชุดเหล็กนะครับชุดเทคชุดนี้มันแบบมันไม่ได้แบบหนามีค่าพลังป้องกันนู่นนี่มากมายนะฮะ เตาอยู่ไหนวะเนี่ย เอาหาเตาไม่เจอว่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่ ขาดอะไรขาดหินเหรอหินมา ครับมา สองเตาดิ ต้องครับมาสองเตานะครับ วางก่อนเลยวางก่อนเลย อุ้ยเลือดจะลดหมดตัวแล้วจะตายแล้วจะไม่ทันแล้วว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทันป่ะวะ ตายก่อนนะทะลึ่งนะ เอาละครับจุดไปหนึ่งกอง น้องระวังกันด้วยนะมาแม่ผีมะตอนคืนนะครับมันจะหนาวตอนวันนะ เอาละ ได้แล้วมั้ง ยังหนาวอยู่ไหมเนี่ย วิ่งยังลดอยู่อีกเหรอ อุ้ยต้องขนาดไหนอะเนี่ย วิ่งรถรัวๆเลยอะ เฮ้ยกองไฟต้องกี่กองวะเนี่ย เอาเอาเอาจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะอายเขานะ เอาครับมาแม่อีกสองกองอะมา ดูดิว่าจะได้ไหมตอนนี้ อืมอร่อยวันนี้ไม่เข้าท่าเลยอ่ะ มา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  โอ้โหเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้เชี่ยมาไงวะน่ะ ปะโถมันใช่เรื่องมันกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยมันจะประกัดกูอีกเนาะอุ้ยจะบอกว่าเตาพังแล้วนะไอ้เชี่ยนับเตาพังไปเลย อืมเฮ้ย เฮ้ยตาย ตายแน่ๆเอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครกัดวะ เอ้า ตายอย่างนี้ก็ได้เหรอ อายไหมเนี่ยนี่ถ้าเป็นโหมด hardcore นี่ทำไงเนี่ย เอาล่ะพี่ไปเกิดที่บ้านก่อน ต้องมากับชุดเหล็กแล้วครับต่อไปต้องมากับชุดเหล็กแล้วไปเปลี่ยนชุดแป๊บ เอ้ยตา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 ย
ตรงนี้เหรอ
ยังอยู่ไหมอ่ะเฮ้ย น้องมิโซะยังอยู่ไหมจะบอกว่าน้องมิโซะตายนะ น้องมิโซะไปไหนแล้ววะ แล้วของเราไปไหนหมดอ่ะของตกหมดเลยเหรออย่าบอกว่าเก้าอี้ก็ตกด้วยนะ เก้าอี้หายไม่มีของใช้แล้วเนี่ยเฮ้ยมีเก้าอี้อยู่นี่อันหนึ่ง แล้วของคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ หมาป่าก็มาอีกเอ้า โอ้โหตัวแดงมาเลยอ่ะอย่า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  อย่าไอ้หนูอย่า ไม่ตายเหรอ ไอ้ไม่ตายเหรอนะโอ้โห ยังไม่ตายด้วย ไม่อึดจังวะ อุ้ย มันกัดทะลุไอ้นี่ได้อ่ะ โอ้แม่งโคตรเก่งอ่ะมันกัดทะลุน้ำแข็งอ่ะอุ้ย กระเด็นเลย ไปเจอข้างล่างหน่อยมา ไหนอยู่ไหนมา เจ๊ฟันช้าว่ะ ฟันมันดิเออ โลมาอย่ามายุ่ง มันใช่เรื่องเล่น ของไปอยู่ไหนวะ จะกลับมาเก็บของนะพี่ไม่ได้เอาเก้าอี้มาไม่ได้เอาเบ็ดมาแล้วเนี่ย น้องมิโซะก็ไม่อยู่นะครับ ของเราก็หายที่อันนี้อะไรวะเนี่ย นี่ก็เก้าอี้ที่พี่มาตกไว้ตั้งแต่ไหนไม่รู้อ่ะ มาตกไว้นานแล้วอ่ะ ทำไมไม่คุ้นตรงนี้เลยวะ หรือว่าอันนู้นวะ เป่าให้ได้ตามก่อน ตามมาลูกมา ตามมาเด้อจะว่ายไปเองก็ได้แต่ให้ตามมาแล้วกัน น่าจะเป็นตรงนู้นหรือเปล่า โยกว่าพี่ต้องว่ายกลับไปอีกรอบนะ เอ้ยไม่ให้ต้องบินกลับไปอีกรอบนะไปเอาพวกเก้าอี้พวกอะไรอะ ขี้เกียจไป อ๋อนู่นไงนู่นไงตรงนู้นไงตรงนู้นไง ใช่ไหมเห็นแวบ เออนี่ไง โอ้ ใครวะเนี่ย โลมาขึ้นมาตายเอ้ยเสียงลิงอยู่ไหนวะ มีศพกูตายปะวะ เฮ้ยมึงฆ่ามิโซะปะเนี่ยมิโซะกูไม่มีอะไรป้องกันด้วยดิ มาเลยมาเลยกูไม่กลัวแล้วพวกมึงอะมามา มา อะไรของมันวะเนี่ย ไม่ตายทีเหรอเฮ้ยไม่อึดจังวะเฮ้ย ช็อตมาช็อตมาเลยไม่กลัวหรอกมามา มา เสียลิงไปแล้วแน่เลยอะ พี่เอาของใส่ไว้ในตัวสำรวจนะครับ ของมันน่าจะตกเป็นกระเป๋าอยู่แถวเนี้ยพี่ก็เลยไม่ไม่คิดว่าจะต้องเฮ้ยนี่ไงลิงลิงลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ ลูกพ่อ มิโซะ มิโซะจะตายแล้วลูกมาขึ้นมานี่มา มิโซะได้แล้วมิโซะคืนแล้วน้อง โอ้ยขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นไม่ได้วะ เออขึ้นไป เอ้ยเมื่อกี้สำรวจมันน่าจะทำกระเป๋าตกอยู่แถวนี้นะ ใบไหนวะใบนี้เปล่า เออ เออได้แล้วได้แล้วได้ของคืนแล้วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สำรวจหยุดสำรวจ สำรวจหยุดสำรวจ เออลงพื้นมา โอเคครับผม ใช้ได้ใช้ได้ มาทำภารกิจกันต่อครับ แต่มันจะมีปลาอะไรพี่เนาะแถวนี้ เอาวางเก้าอี้ไปครับวางเก้าอี้ไปเลย ตรงร่มๆหน่อย อ่านั่งแล้ว พี่จะใช้เป็น amber ไปเลยนะครับ เอาเบ็ดมาลาก amber มาใส่เลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้นะครับว่าปลาตัวไหนกินอะไรอ่ะวางแม่งไปเลย ไปครับ โจะ อ่ะ รอครับจังหวะนี้ เฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว นึกว่าจะนานนึกว่าจะนานได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ได้น้อยมากเลยอะ <laughs> ได้ของน้อยมากแต่ก็ยังดีคือไม่ได้สนของหรอกเอาจริงๆ ผมสนให้มันกินเร็วๆอ่ะผมไม่ได้ไปทำอย่างอื่นนะฮะ นี่พี่ต้องไปหา alpha raptor อีกไม่รู้จะไปหาเจอหรือเปล่าเลยวะ ไม่รู้ว่าเหยื่อไปค้างอยู่บน น้ำแข็งเปล่าวะเหมือนมันไม่จมน้ำปะ หยิบขึ้นมาได้หยิบขึ้นมาปุ๊บ หยิบไหม หยิบขึ้นมาจะเสียเหยื่อปะวะ ลองลองนะตอนนี้พี่มี amber อยู่สี่ร้อยแปดนะครับเนี่ยใน hotbar เนี่ย พี่จะหยิบขึ้นมานะ หยิบไงวะเปลี่ยนเป็นมือปุ๊บ สี่ร้อยแปดเหมือนเดิมนะเออไม่ได้เสียเหยื่อไม่เสียเหยื่อน้อง พี่คิดว่าจะเสียเหยื่อไง เอากินแล้ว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 ไม่นานไม่นานไม่นาน ประมาณสองนาทีสองนาที เอาละครับเอาละครับอ่าคราวนี้ได้เยอะอยู่ตัวใหญ่ ได้มาทำไมก็ไม่รู้ให้หนัก <laughs> ยีเบ็ดขึ้นมาคว้างใหม่ๆนะตรงนี้นะ ไปปุ๊บ อ่าต้องจมน้ำแบบนี้หรือเปล่าเมื่อกี้มันไม่จมน้ำไง ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเอ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้วยังร้องเพลงไม่จบท่อนแรกเลยอ่ะพอจมน้ำอ่ะไวอ่ะ ผมพี่แอบกลัวเนี่ยว่าตรงนี้มันพี่เคยมาตกแล้วมันนานมากเลยไง โอเค แต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้เอา amber มาตกแบบนี้นะครับ พี่ใช้เป็นเหยื่อธรรมดาใช้เป็นแซฟมั้ง ปึ๊บ เออ มา เดี๋ยวพี่ทิ้งของแป๊บนึง หนักเอาละครับทิ้งของไปแล้ว
เอาละมาก
มาดูกันว่า quest วันถัดมานะครับ เขาให้เราทำอะไร เมื่อเหลือสอง quest ที่พี่จำได้ก็คือ quest ตามหา alpha raptor แล้วก็ฆ่านะครับ กับ quest เก็บ biotoxic แต่จำไม่ได้ว่า quest ไหนเป็นวันอะไรเท่านั้นแหละ อ่ะมา ปึ๊บ นี่ไง ตามหา alpha raptor นะครับ ไป โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกันตรงนั้นเลยฮะ พี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องหานานแค่ไหนนะครับ ตอนนี้พี่ทำทำ quest รายวันเนี่ยมาแล้วหนึ่งชั่วโมงครับอีกสามสิบสามนาทีนะครับ ไปเดี๋ยวกลับเอาละครับผมในที่สุดพี่ก็หาเจอจนได้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง นานอยู่นะ เนี่ยอยู่ข้างล่างนี้นะครับ วิธีหาของพี่ ก็คือพี่จะมาหาที่เกาะคาโน่สลับกับไอ้อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ เขากริฟฟิน เออ นะครับสองที่นี้ อย่างเช่นพี่มาที่เกาะคาโน่ปุ๊บ ถ้าไม่เจอพี่ก็กดไทที่ save นะครับ แล้วก็ออกเกมเข้าใหม่ แล้วก็บินไปที่เขากริฟฟินนะครับ จากนั้น ก็หาที่เขากริฟฟินพอเขากริฟฟินไม่เจอ พี่ก็กดที่ save ออกเกมเข้าใหม่ แล้วก็บินมาที่เกาะคาโน่นะครับ งงไหม ก็ทำอยู่หลายรอบอะก็เป็นครึ่งชั่วโมงอะคิดดูแล้วกัน ควงแม่งเลยมา ห้าวแล้วก็มา ควงไปดิครับผม ตายยังตายยัง อยากจะห้าวแล้ว จัดไปดิครับ จัดไปดิโหเลือดมันเยอะจังวะ ฆ่าเราก็ไม่แรงด้วยนะครับ อืม ไม่เอาอะพี่ไปฆ่า alpha raptor ดีกว่า ไปของนายวะเนี่ย อืม มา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 เจอดาบดอกเดียวเท่านั้นแหละมา มา โอเค alpha raptor อยู่เปล่าวะเนี่ย ไปละ น่าอยู่แถวนี้นะ โมแต่โมหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเลเวลไม่เยอะ อะไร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 มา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 ดิมาดิโอ้โหไม่ตายไม่ตายด้วยดอกเดียวไม่ตายด้วย โคตรโหดอ่ะดอกเดียวไม่เอ้าเอามาอีกแล้วแล้วอันฟ้าไปไหนเนี่ยไปเรียกอันฟ้ามาดิ เอ้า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 ห้าวฮะไอ้พวกนี้ห้าวเหรอ มาดิครับมาดิครับ เอออันฟ้าหายจ้อย กู หมูแต่หมู ใครปะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ใช่ป่าวะใช่ไม่ใช่ยิงแม่งก่อนแล้ว raptor ธรรมดา โอ้เยอะว่ะสรุปกูต้องสู้ทั้งเกาะเลยใช่ปะเนี่ย วิ่งหาอันฟ้าก่อน ดูเมื่อกี้ใช่อันฟ้าปะ ทีเล็กอย่าห้าว ทีเดียวเท่านั้นแหละมา ตัวนี้ก็ไม่ใช่อันฟ้าว่ะ เอ้า ฆ่าไปตั้งหลายตัวแล้ว แล้วอันฟ้ามันวิ่งไปไหนอะ มันต้องยังอยู่ดิ ระดับอัลฟามันจะโดนตัวไหนฆ่าตายได้ยังไงใช่ไหม เอาละครับ วิ่งหาก่อน แถวไหนวะ เอางานงอกเลย เอาละครับ แม่อยู่แถวนี้เปล่า ระดับอัลฟามันต้องเลือดเยอะอยู่แล้วไง นี่ไงนี่ไง ไม่เห็นมีเหรอวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่ปะ น่าใช่นะ ใช่ปะใช่ปะใช่ดิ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 มะเลือดเท่าไหร่เลือดเก้าพัน เลือดเก้าพันโอ้ยทีเล็กอย่าทีเล็กอย่ามาห้าวทีเล็กอย่ามาห้าวอ้าวฟ้าตายแล้วว่ะ ไปสำเร็จเฟส จากการทีเล็กทีเล็กเวลร้อยหกห้าเรียบร้อยไปดิครับ เออมามามา เอาแล้วน้องสำรวจอยู่ไหนวะน่ะลืมสำรวจไปแล้วน้องเอาอยู่นี่เว้ย โอเคมา อันสุดท้ายนะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็นให้เก็บเกี่ยว biotoxic เนี่ยเออเอามาไว้ในตัวก่อนเลยมา เดี๋ยวพี่เปลี่ยนมาที่ดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะครับ วันสุดท้ายที่เราจะทำกันคือวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับผม มา รับ quest มาปิดหน้าต่างไปก่อนหนึ่งครั้งรับ quest ก่อนดิ ปึ๊บสำเร็จ quest แฮมอ่าโอเคครับผมให้เก็บ biotoxic หนึ่งร้อยอันนะครับ อ่ะโอเคจะจ่ายหิวน้ำและปิดคลิปกันดีกว่าครับผมทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับก็คือการพาน้องทำ
โอเค
quest รายวันนะครับพี่ใช้เวลาจริงไปประมาณประมาณสองชั่วโมงนะครับกับการทำ quest เพื่อรับ เท่าไหร่อ่ะเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า สี่สิบเก้า amber นะครับกับเวลาสองชั่วโมงน้องก็ลองคิดดูว่า มันคุ้มไหมนะครับถ้าอยากทำก็ลองทำดูแต่ว่าพี่ทำมาแล้วสิบห้าวันไงมันก็เลยได้เจ็ด amber นะครับ โอเคนะฮะ แล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสำหรับรายการนี้นะฮะรายการเจ๊จ๋าพาทำ quest <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ